จะไปไหน นี่ฉี่ มีตัง ฉี่ทำไม ตากไว้ก่อน มานี่เดี๋ยวนี้มีความผิดมานี่ ให้ฉี่ข้างล่างทำไมไม่ฉี่เอาลงมาเดี๋ยวนี้ มา มาเดี๋ยวนี้ เร็วๆวันนี้ความผิดหลายข้อหามากเลย มาเดี๋ยวนี้ หนึ่ง ดูที่มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรหืม หืม อืม นิสัยไม่ดี มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว ไม่เอาลงหรอก ฉี่เรียบร้อย มันไม่ยอมฉี่ข้างล่าง มันปีนขึ้นข้างหน้านะพี่เปิดฝั่งนี้ให้ใช่ไหมมันขึ้นฝั่งไอ้คนขับ
เออ
กระโดดขึ้นมานั่งฉี่พี่ยังไม่ทันได้เปิดนี่ขึ้น
เออก่อนตีชิบหายเลย
มาเร็วๆ เอาถอยสิ
นี่นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม